นัสรายได้เฮาจะวิ่งดีเหรียญจะวิ่งดี เฮาก็พยายามเฮ็ดมันทุกอย่างล่ะค่ะเฮ็ดน้อยเฮ็ดมากเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ จนจะสำเร็จสู้ๆนะคะ แล้วก็ส่งความหอมฟุ้งกระจายทั่วบ้าน สามารถเก็บไปไหว้พระไหว้เจ้าได้ดูสิ ไงงามบอดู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  ลุงระวีถ่ายลงภาพนิ่งแล้วเอาสู่เพื่อนๆทุกคนฟังค่ะ ขออนุญาตเฮ็ดเป็นคลิปยาวนะคะ ประมาณสามนาทีละค่ะบ่หลายดอกเกรงใจเพื่อนๆฝากรับชมหน่อยเด้อค่ะลุงระวีก็จะตามคอมเมนต์เลย ใบก็คือใบเข็มทั่วไปละค่ะ แต่น้องจะออกเป็นช่อนะคะ สวยๆหอมๆค่ะ แฟนลุงระวีหาซื้อมาปลูกค่ะ ทุกคนเนาะ ออกเป็นช่อก็โรยไปนะคะบ่โรยนะ เหลืองเราก็แห้งค่าดอกจังซี่ล่ะค่ะเอาต้องตัดพอตัดน้องก็สิแตกยอดแตกกิ่งใหม่ค่ะ ทุกคนลุงระวีเอามาให้เบิ่งลุงระวีเอาสู่เพื่อนๆทุกคนฟังค่ะ ขออนุญาตเฮ็ดเป็นคลิปยาวนะคะ ประมาณสามนาทีละค่ะบ่หลายดอกเกรงใจเพื่อนๆฝากรับชมหน่อยเด้อค่ะลุงระวีก็จะตามคอมเมนต์เลยดูสิน้องเข็มหอมค่ะ ลงภาพนิ่งไปแล้ว อยากให้เห็นว่าน้องทั้งขาวทั้งสวยและทั้งหอม อยู่ในตระกูลเดียวกับในช่อเดียวค่ะมีหลาย ดูที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอยู่ในช่อนี่ค่ะ สวยหอมค่ะ ก็อยู่ได้จนกว่าน้องจะบานหมดก็จะเหลืองในช่อเดียวค่ะมีหลาย ดูที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอยู่ในช่อนี่ค่ะ สวยหอมค่ะ ก็อยู่ได้จนกว่าน้องจะบานหมดก็จะเหลืองแล้วดูสิน้องเข็มหอมค่ะ ลงภาพนิ่งไปแล้ว อยากให้เห็นว่าน้องทั้งขาวทั้งสวยและทั้งหอม อยู่ในตระกูลเดียวกับช่อใหญ่ๆเลยนะคะ ทุกคนดูสิ ในช่อหนึ่งจะมีหลายๆอ่าออกเป็นกิ่งได้ดูสิน้องเข็มหอมค่ะ ลงภาพนิ่งไปแล้ว อยากให้เห็นว่าน้องทั้งขาวทั้งสวยและทั้งหอม อยู่ในตระกูลเดียวกับ ใบก็คือใบเข็มทั่วไปละค่ะ แต่น้องจะออกเป็นช่อนะคะ สวยๆหอมๆค่ะ แฟนลุงระวีหาซื้อมาปลูกค่ะ ทุกคนเนาะ ออกเป็นช่อเขาสามารถดึงต้นเล็กๆไปชำแล้วก็ไปปลูกได้ ที่บ้านลุงระวีปลูกต้นหนึ่งเขาจะแตกแขนงออกมา เฮาก็เอาไปชำแล้วเฮาก็ลุงระวีก็ปลูกไว้ข้างรั้วค่ะไปด้วยกันนะคะ สู่ไปด้วยกันเฮาจะ อ่าพยายามเก็บเงินในอากาศให้ได้ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจกัน รับชมคลิปชมชมอีหยังกันนะคะซอยเหลือกันค่ะไอ้ดูสิน้องเข็มหอมค่ะ ลงภาพนิ่งไปแล้ว อยากให้เห็นว่าน้องทั้งขาวทั้งสวยและทั้งหอม อยู่ในตระกูลเดียวกับก็ได้มาหมดแล้วแต่ว่ามันสิได้เหรียญจากเขาบอก็อยู่ที่ความพยายามนะคะ ทุกคนสู้ๆไปเลยก็อยากเอามาเล่าให้ฟังเอามาอ่า บอกเล่าปลูกไว้ เต็มรั้วลุงระวีแหละอ่าการขยายพันธุ์ง่ายๆนะเพราะเขาปลูกต้นหนึ่งเนี่ยน้องก็จะแตกแตกกิ่งแตกเอ้ไม่ใช่เขาเรียกอีแตกแขนงแขนงแขนงไปเขาสามารถดึงต้นเล็กๆไปชำแล้วก็ไปปลูกได้ ที่บ้านลุงระวีปลูกต้นหนึ่งเขาจะแตกแขนงออกมา เฮาก็เอาไปชำแล้วเฮาก็ลุงระวีก็ปลูกไว้ข้างรั้วค่ะลุงก็ได้มาหมดแล้วแต่ว่ามันสิได้เหรียญจากเขาบ่ก็อยู่ที่ความพยายามนะคะทุกคนสู้ๆไปปลูกปลูกปลูกแซมเอาแขนงนั่นแหละมาชำแล้วก็ปลูกข้างรั้วอยากปลูกใส่กระถางใส่หยังก็งามต้นใหญ่มากแล้วก็จะออกดอกทั้งปีนะคะทุกคนเฮาอยากจะสวัสดีจ้าใกล้เที่ยงแล้วได้อีหยังกินกันเนาะลุงระวีมีความหอมมาฝากนะคะดูสิซูมเข้าไปปลูกปลูกปลูกแซมเอาแขนงนั่นแหละมาชำแล้วก็ปลูกข้างรั้วอยากปลูกใส่กระถางใส่หยังก็งามต้นใหญ่มากแล้วก็จะออกดอกทั้งปีนะคะทุกคนเฮาอยากจะโบนัสรายได้เฮาจะวิ่งดีเหรียญจะวิ่งดีเฮาก็พยายามเฮ็ดมันทุกอย่างล่ะค่ะเฮ็ดน้อยเฮ็ดมากเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะจนจะสำเร็จสู้ๆนะคะสวัสดีจ้าใกล้เที่ยงแล้วได้อีหยังกินกันเนาะลุงระวีมีความหอมมาฝากนะคะดูสิซูมเข้าไปโบนัสรายได้เฮาจะวิ่งดีเหรียญจะวิ่งดีเฮาก็พยายามเฮ็ดมันทุกอย่างล่ะค่ะเฮ็ดน้อยเฮ็ดมากเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะจนจะสำเร็จสู้ๆนะคะพี่น้องชาวครีเอเตอร์รักทุกคนค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกผู้สนับสนุนนะคะดอกเข็มล่ะค่ะทุกคนแต่ว่าน้องจะต่างตรงที่กลิ่นของน้องหอมหอมค่ะดูหอมอ่อนๆหอมมากหอมมากเลยสวัสดีจ้าใกล้เที่ยงแล้วได้อีหยังกินกันเนาะลุงระวีมีความหอมมาฝากนะคะดูสิซูมเข้าไปลุงระวีว่าน้องหอมมากไหว้พระไหว้หยังได้เนาะเก็บไปวัดไปหยังได้บ่ต้องซื้อเลยเนาะดอกใหญ่ๆเลยนะคะทุกคนดูสิในช่อนึงจะมีหลายๆอ่าออกเป็นกิ่งในช่อเดียวค่ะมีหลายดูที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอยู่ในช่อนี่ค่ะสวยหอมค่ะก็อยู่ได้จนกว่าน้องจะบานหมดก็จะเหลืองแล้วสู่เพื่อนๆทุกคนฟังค่ะขออนุญาตเฮ็ดเป็นคลิปยาวนะคะประมาณสามนาทีละค่ะบ่หลายดอกเกรงใจเพื่อนๆฝากรับชมหน่อยเด้อค่ะลุงระวีก็จะตามคอมเมนต์เลยในช่อเดียวค่ะมีหลายดูที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอยู่ในช่อนี่ค่ะสวยหอมค่ะก็อยู่ได้จนกว่าน้องจะบานหมดก็จะเหลืองแล้วในช่อเดียวค่ะมีหลายดูที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอยู่ในช่อนี่ค่ะสวยหอมค่ะก็อยู่ได้จนกว่าน้องจะบานหมดก็จะเหลืองแล้วผ่านมาแล้วเราก็ต้องอ่ารักษาอ่าสิ่งที่เราได้มาเนาะบ่ว่าจะเป็นสตรีมเลี้ยวโบนัสอ่าโปรแกรมสมาชิกลุงระวีใหม่นี่หอมหอมแบบเนี้ยสีขาวบริสุทธิ์น้ำไหว้พระไหว้เจ้าหอมมากดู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 ต้นน้องนะต้นน้องจะอยู่ประมาณเนี้ยนี่คือต้นน้องลุงระวีกับเรื่อยคอมเมนต์มาหลายตามมาเบิดจะพยายามตามเรื่อยๆเพื่อนๆก็พยายามไปตอบคอมเมนต์ตัวเองเยอะๆนะคะจะได้เปิดค่าการมองเห็นแล้วก็ลงคลิปลงอีหยังไปลงภาพนิ่งในเรื่อยคอมเมนต์มาหลายตามมาเบิดจะพยายามตามเรื่อยๆเพื่อนๆก็พยายามไปตอบคอมเมนต์ตัวเองเยอะๆนะคะจะได้เปิดค่าการมองเห็นแล้วก็ลงคลิปลงอีหยังไปลงภาพนิ่งในใบก็คือใบเข็มทั่วไปละค่ะแต่น้องจะออกเป็นช่อนะคะสวยๆหอมๆค่ะแฟนลุงระวีหาซื้อมาปลูกค่ะทุกคนเนาะ ออกเป็นช่อด้วยกันนะคะ สู้ไปด้วยกันเฮาจะ อ่าพยายามเก็บเงินในอากาศให้ได้ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจกัน รับชมคลิปชมชนอีหยังกันนะคะซอยเหลือกันค่ะ พี่น้องชาวครีเอเตอร์รักทุกคนค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกผู้สนับสนุนนะคะ สวัสดีจ้าใกล้เที่ยงแล้ว ได้อีหยังกินกันเนาะ ลุงระวีมีความหอมมาฝากนะคะ ดูสิ ซูมเข้าไปพี่น้องชาวครีเอเตอร์รักทุกคนค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกผู้สนับสนุนนะคะ พี่น้องชาวครีเอเตอร์รักทุกคนค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกผู้สนับสนุนนะคะ นัดรายได้เฮาจะวิ่งดีเหรียญจะวิ่งดี เฮาก็พยายามเฮ็ดมันทุกอย่างล่ะค่ะเฮ็ดน้อยเฮ็ดมากเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ จนจะสำเร็จสู้ๆนะคะ ปลูกปลูกปลูกแซมเอาแขนงนั่นแหละมาชำแล้วก็ปลูกขางรั้วอยากปลูกใส่กระถางใส่หยังก็งาม ต้นใหญ่มาก แล้วก็จะออกดอกทั้งปีนะคะ ทุกคนเฮาอยากจะใบก็คือใบเข็มทั่วไปละค่ะ แต่น้องจะออกเป็นช่อนะคะ สวยๆหอมๆค่ะ แฟนลุงระวีหาซื้อมาปลูกค่ะ ทุกคนเนาะ ออกเป็นช่อพี่น้องชาวครีเอเตอร์รักทุกคนค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกผู้สนับสนุนนะคะ นัดรายได้เฮาจะวิ่งดีเหรียญจะวิ่งดี เฮาก็พยายามเฮ็ดมันทุกอย่างล่ะค่ะเฮ็ดน้อยเฮ็ดมากเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ จนจะสำเร็จสู้ๆนะคะ ใบก็คือใบเข็มทั่วไปละค่ะ แต่น้องจะออกเป็นช่อนะคะ สวยๆหอมๆค่ะ แฟนลุงระวีหาซื้อมาปลูกค่ะ ทุกคนเนาะ ออกเป็นช่อดอกเข็มล่ะค่ะ ทุกคนแต่ว่าน้องจะต่างตรงที่กลิ่นของน้องหอมหอมค่ะดู หอมอ่อนๆ หอมมาก หอมมากเลยก็ได้มาหมดแล้วแต่ว่ามันสิได้เหรียญจากเขาบอก็อยู่ที่ความพยายามนะคะ ทุกคนสู้ๆไปโบนัสรายได้เฮาจะวิ่งดีเหรียญจะวิ่งดี เฮาก็พยายามเฮ็ดมันทุกอย่างล่ะค่ะเฮ็ดน้อยเฮ็ดมากเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ จนจะสำเร็จสู้ๆนะคะ โรวี่ว่าน้องหอมมากไหว้พระไหว้หยังได้เนาะเก็บไปวัดไปหยังได้บ่ต้องซื้อเลยเนาะสวัสดีจ้าใกล้เที่ยงแล้วได้อีหยังกินกันเนาะ ลุงระวีมีความหอมมาฝากนะคะ ดูสิ ซูมเข้าไป ดูสิน้องเข็มหอมค่ะ ลงภาพนิ่งไปแล้ว อยากให้เห็นว่าน้องทั้งขาวทั้งสวยและทั้งหอม อยู่ในตระกูลเดียวกับ ใบก็คือใบเข็มทั่วไปละค่ะ แต่น้องจะออกเป็นช่อนะคะ สวยๆหอมๆค่ะ แฟนลุงระวีหาซื้อมาปลูกค่ะ ทุกคนเนาะ ออกเป็นช่อด้วยคอมเมนต์มาหลายตามมาเบิดจะพยายามตามเรื่อยๆ เพื่อนๆก็พยายามไปตอบคอมเมนต์ตัวเองเยอะๆนะคะ จะได้เปิดค่าการมองเห็นแล้วก็ลงคลิปลงอีหยังไปลงภาพนิ่งในด้วยกันนะคะ สู้ไปด้วยกันเฮาจะ อ่าพยายามเก็บเงินในอากาศให้ได้ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจกัน รับชมคลิปชมชนอีหยังกันนะคะซอยเหลือกันค่ะออกไม่เนี่ยหอมหอมแบบเนี้ยสีขาวบริสุทธิ์น้ำไหว้พระไหว้เจ้าหอมมาก ดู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 ต้นน้องนะ ต้นน้องจะอยู่ประมาณเนี้ยนี่คือต้นน้องลุงระวีกับเขาสามารถดึงต้นเล็กๆไปช่ำแล้วก็ไปปลูกได้ ที่บ้านลุงระวีปลูกต้นหนึ่งเขาจะแตกแขนงออกมา เฮาก็เอาไปชำแล้วเฮาก็ลุงระวีก็ปลูกไว้ข้างรั้วค่ะ ดอกเข็มล่ะค่ะทุกคน แต่ว่าน้องจะต่างตรงที่กลิ่นของน้องหอมหอมค่ะดู หอมอ่อนๆ หอมมาก หอมไม้เลยในช่อเดียวค่ะ มีหลาย ดอกที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อยู่ในช่อนี่ค่ะ สวยหอมค่ะ ก็อยู่ได้จนกว่าน้องจะบานหมดก็จะเหลืองแล้วปลูกปลูกแซมเอาแขนงนั่นแหละมาชำแล้วก็ปลูกข้างรั้วอยากปลูกใส่กระถางใส่หยังก็งาม ต้นใหญ่มาก แล้วก็จะออกดอกทั้งปีนะคะ ทุกคน เฮาอยากจะให้ช่อเดียวค่ะ มีหลาย ดอกที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อยู่ในช่อนี่ค่ะ สวยหอมค่ะ ก็อยู่ได้จนกว่าน้องจะบานหมดก็จะเหลือง